เหตุการณ์ที่น้องเจอเนี่ย ฝรั่งจะให้มีการเลียค่ะทุกคน น้องบอกว่าหนีไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้จะมาพูดเรื่องราวของน้องคนหนึ่งค่ะ เรื่องราวของน้องคนนี้นะคะ น้องเนี่ยได้มีการมาโพสต์ในโซเชียลในกลุ่มกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็เป็นกลุ่มอยู่ที่พัทยาเนาะ น้องไปกับลูกค้าแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ซึ่งเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราอ่านแล้วเราก็ โอ้โห รู้สึกว่าหนักใจแทน แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นคงจะทำใจยาก เหตุการณ์ที่น้องเจอเนี่ย ฝรั่งจะให้มีการเลียค่ะทุกคน แต่ว่าน้องไม่ยอม น้องจะกลับ น้องก็เลยโดนทุบตีค่ะ EP นี้อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวเขาอนุญาตแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้มีการมาโพสต์ค่ะ โพสต์ผ่านสื่อออนไลน์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่พัทยานะคะ อยู่ที่กลุ่มพัทยาเนี่ยมันก็มีหลากหลายกลุ่มเนาะ แต่ว่ากลุ่มเนี้ยน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามีการมาโพสต์ น้องจะทำงานกลางคืนค่ะที่พัทยา แล้วน้องเนี่ยบอกว่าหลากหลายลูกค้าค่ะ หลากหลายรูปแบบเจอมาหมดเนาะ แต่ว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่าทนไม่ได้ ทนไม่ได้จนต้องมาโพสต์เรื่องราวนี้นะคะ ผ่านโซเชียล แล้วพลอยเนี่ยได้ไปอ่าน อ่านแล้วก็ได้มาดูคอมเมนต์ แต่ส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็จะให้กำลังใจน้องค่ะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปแจ้งความ ขอย้ำก่อนเลยนะคะว่า EP นี้ไม่อยากให้เกิดดราม่าอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเรามาแชร์ประสบการณ์อีกมุมมองหนึ่ง หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ค่ะ หลายๆ คนก็อาจจะมีประสบการณ์แบบไม่ดี คนที่เขาทำงานกลางคืน คนที่ฟังพลอยอยู่นะคะ ก็ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็ให้เกียรติกันนะคะ น้องคนนี้นะคะเขาบอกว่าหนูไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อคืนฝรั่งบีบคอ เอาเท้าอุดปาก ตบหน้าหนู หนูร้องไห้ มันก็ตี หนูเกือบตาย เกือบขาดใจ เอาหัวหนูทุบกำแพง ทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้ อยากลงเป็นอุทาหรณ์ หนูไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง จิตใจย่ำแย่มาก นี่คือคำพูดของน้องคนนี้ค่ะ ที่น้องคนนี้ทำงานตอนกลางคืนนะคะ แล้วทีเนี้ยก็ได้ไปเจอลูกค้าหลายรูปแบบเนาะ อย่างเช่นของน้องเนี่ย น้องอาจจะไม่ได้พูดในดีเทลเยอะมากมายว่าลูกค้าคนนี้เขาทำอะไร เขาทำอะไร เขาถึงแบบว่ามีอารมณ์แบบนี้ เวลาชักชวนเรามาซื้อบริการทางเพศเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆ คนเนี่ยก็คอมเมนต์ร้อยละ 90 เลยนะคะ อยากให้น้องไปแจ้งความค่ะ ไปแจ้งความเอาผิดผู้ทำร้ายน้องฝรั่งคนนี้แหละค่ะ มีผู้หญิงคนนึงค่ะ เขาเนี่ยไปคอมเมนต์ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะคะ แล้วทีเนี้ยน้องมีการตอบมาค่ะว่า เขาจะให้หนูเลียเท้า แต่หนูไม่ทำ ซึ่งหนูไม่โอเค จะกลับ เขาไม่พอใจค่ะ เขาก็เลยลากหนูไปทุบไปบีบคอ ซึ่งโอ้โหทุกคนมันเป็นงานที่เราต้องใช้แบบเนี่ย mindset ที่แบบต้องแข็งแกร่งจริงๆ แล้วน้องมาเจอแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์อีก ผู้ชายเนี่ยที่คอมเมนต์ไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเขาซื้อมาครับ ดีลกันไม่เข้าใจ แล้วก็ บางคนก็บอกว่าดีแล้วที่น้องไม่ตุยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประมาณว่าคอมเมนต์ว่าอย่างนี้แหละเห็นเงินเป็นหลัก โดยที่ไม่ได้ห่วงตัวเองเลยว่าจะเจอลูกค้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่น้องเจอ เพราะว่าน้องบอกว่าเขาจะให้มีการเลียเท้า แต่ว่าน้องเนี่ยไม่ยอมทำ น้องไม่ยอมทำเนี่ยผู้ชายอ่ะที่เป็นฝรั่งอะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าฝรั่งผิวขาวหรือผิวสี เพราะว่าคำว่าฝรั่งเนาะมันก็เป็น foreigner ก็เป็นชาวต่างชาตินั่นแหละค่ะทุกคน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นผิวสีหรือผิวขาว นี่น้องไม่ได้ลงละเอียดลึกขนาดนั้นว่าคนที่ทำร้ายน้องอะค่ะเป็นฝรั่งผิวขาวหรือผิวสีนะคะ น้องแค่บอกว่าฝรั่งเขาไม่พอใจที่หนูไม่เลียเท้าให้เขา ตอนที่หนูไปอะไรกับเขาเนี่ยหนูไม่ได้เลียเท้าให้เขา เขาก็เลยไม่ยอม แล้วน้องก็ไม่โอเคที่จะทำด้วย เพราะว่าน้องบอกว่าไม่โอเคเลยที่จะทำแบบนี้ เขาก็เลยลากน้องเนี่ยไปทุบนะ มีการเอาเท้าเนี่ยมาอุดปากน้องนะคะ แล้วก็มีการตบหน้าน้อง น้องเนี่ยก็ร้องไห้ เขาก็พยายามตีน้องนะคะ ตีแบบโอ้โห แล้วน้องก็เลยบอกว่าหนูเกือบตาย เกือบขาดใจตายแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเอาหัวน้องอะค่ะทุกคนไปทุบกำแพง บางคนเนี่ยมาคอมเมนต์นะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติมีทุกสาย แต่ดันไปเจอสายซาดิสสาย hardcore มันก็เลยถือว่าเป็นการ up level ไปสำหรับตัวพลอยแล้วเนี่ยพลอยฟังแล้วมันก็ไม่ make sense เพราะว่าสำหรับตัวเราเองเราฟังแล้วมันไม่โอเค เนื่องจากว่าเขามีการทำร้ายร่างกาย ผู้ชายคนนี้ที่เป็นลูกค้าคนนี้ฝรั่งคนนี้อาจจะมีความซาดิสให้เลียเท้าให้เลียเท้าให้หน่อย เวลาที่เรามีอะไรกันอะไรเงี้ยเลียเท้าให้หน่อย ซึ่งมันไม่โอเคแล้วก็ทำไมไม่ไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆมุมบอกว่าถ้าน้องไปแจ้งความเนี่ยน้องอาจจะเจออีกข้อหาหนึ่งก็คือว่าค้าประเวณี หลายๆคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แบบนั้นนะคะทุกคน แล้วก็มีการคอมเมนต์ต่อกันว่าใช่ถ้าน้องไปแจ้งความเนี่ยคุณอาจจะโดนอีกกระทงหนึ่งโอเคคุณโดนทำร้ายร่างกาย แต่ว่าคุณค้าประเวณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้นไป แล้วที่น้องเอามาโพสต์ลงในกลุ่มนะคะ น้องเนี่ยมีการย้ำอีกนะคะว่าอยากลงเป็นอุทาหรณ์ค่ะ หนูไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง สภาพจิตใจตอนนี้ก็คือย่ำแย่มาก น้องบอกย่ำแย่มาก แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในมองในมุมของพลอยเนี่ยพลอยรู้สึกว่าทำงานแบบนี้มันต้องเจออยู่แล้ว มันต้องเจอลูกค้าหลายรูปแบบ เจอลูกค้าแบบว่าคนที่เขามีเซ็กเนี่ยที่มันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยซาดิส บางคนเนี่ยจะขอประตูหลังอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ยอม ก็มีการทำร้ายร่างกายนะคะ แต่บางคนหนีได้ก็หนีอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องคนนี้ในกรณีของน้องคนนี้ น้องบอกว่าหนีไม่ได้เลยค่ะ หนูต้องทำงานให้เสร็จหนีไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าหนูหนีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่รอดแน่ก็คือหนูต้องตุยตรงนั้นแน่นอน เพราะว่าเขาลงมือทำร้ายหนูแล้ว แล้วก็มีการตบตีหนู ตอนนั้นเนี่ยหนูคงจะคิดว่าคงจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ทำงานกลางคืนนะคะก็นับถือน้ำใจเขานะคะ แต่ว่าขอย้ำเลยนะคะว่า EP นี้ไม่อยากให้ทุกคนดราม่าฝากให้เป็นอุทาหรณ์อีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นจากผู้หญิงที่เขาทำงานตอนกลางคืน แล้วผู้หญิงทำงานตอนกลางคืนเนี่ยได้มีการมาแชร์เรื่องราวที่น้องเจอ ที่น้องประสบพบเจอว่าน้องเจอผู้ชายแบบนี้ เจอลูกค้าแบบนี้นะคะ น้องบอกว่าพอไปกับลูกค้าจริงๆ เนี่ย ลูกค้ากลับไม่ได้ทำตามแบบที่เราดีลไว้ ลูกค้าทำนอกเหนือจากนั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็มาพูดเรื่องนี้นะคะ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะ สำหรับคนที่ทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าลูกค้าที่เราเจอเนี่ย เราไม่รู้ว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะเป็นยังไง หน้างานตอนที่ดีลกันเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าพอไปจริงๆ แล้วกับลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบที่ว่าคุยกันมา เจอลูกค้าที่ซาดิสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย เราก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนว่า โอ้โห เขาต้องเจออะไรมากมาย เขาต้องเจอลูกค้าที่ไม่ปกติ เขาต้องรองรับกับอารมณ์ทางเพศที่ซาดิสแบบนี้นะ พูดก็พูดค่ะ พลอยรู้จักกับพี่คนหนึ่งค่ะ ที่อยู่คอนโดเดียวกัน พี่คนนี้นะคะ เขาทำงานทำความสะอาดโรงแรม แล้วเรามีโอกาสได้คุยกัน ฝรั่งบางคนเนี่ยไปเปิดโรงแรมนอน ไปกับผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมีการตกลงกันไม่ได้ คุณจ่ายเงินฉันไม่ครบ คุณให้เงินฉันมาไม่ครบ เราตกลงกันเท่านี้ แต่คุณจ่ายเงินฉันเท่านี้ มันไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่สาวคนนี้ก็เคยเล่าให้พลอยฟังนะคะ พี่สาวคนที่ทำงานก็รู้จักคอนโดเดียวกัน พี่เขาอยู่ชั้น 5 พี่เขาก็เล่าให้พลอยฟังว่า โอ้โห ตอนที่ทำงานทำความสะอาดโรงแรมอะค่ะ ได้เจอลูกค้าหลายรูปแบบมาก บางคนลูกค้าเนี่ยเข้ามาทักทาย เข้ามาถามเราว่า how much เข้ามาถามเราว่า เอ้ย คุณไปกับฉันไหม นั่นนู่นนี่ มีหลายรูปแบบค่ะ มีการบอกว่าดีลกันมา อ่ะ 3,000 ก็จ่ายไม่ครบ จ่าย 1,500 อย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ ทุกคนก็มาฝากเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ขอย้ำเลยว่าทุกอาชีพ ทุกงานอะไรเงี้ยมีเกียรตินะคะ ทุกคน ไม่ได้แปลว่าคุณทำงานนี้แล้วคุณไม่มีเกียรตินะคะ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปยืมร่างกายของใครมาทำงานแบบนี้ บางคนเขาก็มีความสุขที่เขาทำงานแบบนี้นะคะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าคิดยังไงกับน้องคนนี้ที่โดนฝรั่งคนนี้ที่จะให้เลียเท้า แต่ว่าน้องไม่อยากเลียเท้าเนี่ย แล้วน้องเนี่ยโดนมีการทำร้าย มีการเอาหัวไปทุบกำแพง แล้วก็เอาเท้ามาอุดปากน้องค่ะทุกคน ตบหน้าน้อง ตีน้อง ทุกคนมีความคิดยังไง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แล้วก็ EP นี้ไม่ได้มาโจมตีน้อง หรือว่าไม่ได้มาอะไร อยากจะมาพูดเป็นอุทาหรณ์เรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าน้องก็มีการไปโพสต์ในกลุ่ม แล้วก็หลายๆ คนก็แชร์เรื่องราวน้องออกไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้อยู่หน้าจอทุกคนเป็นนานๆ แล้วก็มีเรื่องนะคะมาเล่าอย่างนี้ให้ทุกคนได้ฟัง เปิดอีกมุมมองหนึ่ง หลายๆ คนไม่เคยรู้มุมมองนี้ก็จะเปิดอีกมุมมองหนึ่งว่า เฮ้ย มันยังมีมุมมองเนี้ย มันยังมีเรื่องแบบเนี้ยอยู่นะคะ หลายๆ คนก็ไม่เคยได้รู้ ก็ EP นี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ฟังอีกมุมมองหนึ่งนะคะ สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ